แค่มึงเก่า
สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ ติดตั้งแอร์ผมของ Haier นะครับมึงจะเดินสายไฟหรือไม่เดินสายไฟช่างเขาคิดค่าแรงเท่าเดิม
จะสบายใจ
มึงเห็นไข่เจียว2 ฟองไหม
ไม่
ถามว่าไข่เจียว2 ฟองทำไม70 บาทเขาคิดเป็นจาน
เอาวาง
เฮ้ย
เฮ้ยชุงเดินสายไฟไปก่อนช่างเขาก็คิดค่าแรงคือเก่าแหละ
ที่อุปกรณ์เนี่ย
ตอนนี้ แอร์ตัวเล็กไปนะครับผมจะติดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ
ฟิกสปีด
บางเนาะ เล็กไม่ได้แข็งมากนะ
มันไม่ได้นะ ทุกไม่กี่โล
ไม่ได้ทำมาแบบนี่เนี่ยมันบางกว่า ไม่มัน
พวกนี้มันกันสนิมมีแล้ว
คือมันอาศัยผ่าร่องเนาะให้มันแข็งเฉยๆถ้าเราไม่มีร่องเนี่ยมันอ่อนมันอ่อน
ใช้ขึ้นลูก
เนาะใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ครับ
ไปเดิน โอ้ไปเดิน
ไม่ติดเอียงตามกันเนี่ย
นะ
ไม่เอียงตามกันเนี่ย
เจ้าเอียงตังเลย
ตัวนี้เอียงแล้วก็เอียงตามกันไหม
โอ้ยมันได้ระดับน้ำอยู่อะ
อ้าวมันจะได้สวยไงก็เอียงตัวแรกเอียงแล้วตัวสองก็เอียงต่อกันเลยไง
ตายห่าเลย
<laughs> อันนี้ของช่างเอง
ของทางเองครับ
อ๋อถุงกันฝุ่น
ใช่
อ๋อ อ๋อมันเป็นถุงใส่ เนี่ยดูจากแผ่นปิ้นก็โอเคอยู่ แข็งหนาหนา
โอ้ยก็แข็งอยู่
อยู่หนาอยู่
แข็งให้ดีอยู่
เนาะ
อุปกรณ์
อ๋อตัวนี้ดึงมาจากข้างหน้าได้เลยนี่ครับแผ่น
นะ เปิดฟ้าดึงได้เลย
ดึงออกได้เลยนะครับ โอ้แต่ตัวนี้มาเป็นรอยเนาะ
ไหน
นี่นะเนาะ
มันเป็นของปี2020
ไปโดนเดี๋ยวแบบใครไปโดนเนี่ย
โฉมนะ บ่มันไปโดนหรอกมันเป็นไม้จริง
เหมือนพวกวะตอนประกอบโรงงานวะ
ฟินมันล่ม
คนที่ประกอบมาจากโรงงานน่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครเขาไปแกะข้างในอยู่แล้วไหมล่ะแต่มันล่มเยอะ
ฟินมันล่ม
ล่มเยอะจริงๆเนี่ย เดี๋ยวก็อามเลยคนเดียวอีกอะ
ดึงไป ดึงไป
เบาๆเบาๆ
พอ
เดี๋ยวรอสายไฟ
เขาให้นอนกลางคืนก็ไม่นอน
มันเกาะตัวบนเรามันกดเข่าเลยไงเกาะตัวบนเรากดเข่า
น้องบนเนาะ
โอ้พลาสติก3อันเองเนาะ
ไปเลย
แล้วมันจะบ่นว่ามึงยาอะไรแท้ว่า
เราจะสู้ใครก็สู้ใคร
สูตรใคร แข็งแรงเยอะดูจาก แข็งแรงอยู่เพราะว่าดูจาก
ดูหัวดิ
ถือค้อนมือซ้ายแล้ว
หมูตัวทีนะเว้ย
ใช่ไหม ดูจากถือค้อนมือซ้ายก็น่าจะแข็งแรงอยู่
ใคร
ชุงไง
มันถนัดมือซ้ายไงโอ้
<laughs>
แบกมันนะแบกได้เว้ย
เออ
ขันคนนั้น
วางบน
วางบนนี่ วาง
มาทีละคน
ไปขามไปมึงอ่ะ
ถ้ามาพร้อมกันมันก็จะมา3อันเลยทีนี้ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เขียนห้ามด้วยห้ามยกเล่นไม่ได้เขียนว่ะ
เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ๆใช่ไหมห้ามยกเล่น
เออ
ใครจะไปยกหินวะ
เจ้านี่ R32 อ๋อพุกมันบานใช่ไหมตัวนี้ ถ้าตัวบานมันดีเยอะตัวบานมันเกาะจากข้างใน พุกบาน
น้ำหนักเท่าไหร่ก็เอาอยู่
ถ้าบล็อกไม่แตกนะ
บล็อก
บล็อกบอ
มันมีปูนเท่าไหร่บล็อกอะไร
ถ้าบล็อกฉาบส่วนมากไม่ค่อยเจอปัญหานะแบบขึ้นแขวนแล้วแตก แต่ถ้าบล็อกฉาบเนี่ย
เออ
รุด ล่วงเลยเจาะล่วง
ไงก็รู้ ว่ามันมีปูน ปูนไม่มีพอดีดอก สุดาไหม
จ๋า
<laughs> สุดาไหม
ต่อไปนะมันบอกว่า5 เม็ดแค่ผู้เสพใช่ไหม
อืม
ต่อไปมันจะเป็นแบบว่า รุ่นบิ๊กเม็ดเดียวแต่เม็ดเดียวเท่ากับ5 เม็ดนะเม็ดใหญ่
ทำไมไม่ดูดยาพาราไปว่าไม่ใหญ่กว่ายาบ้าอย่างกูเลย
ถ้าเม็ดใหญ่มาขายเนาะ
เออ
คุณเสพไปกี่เม็ดเม็ดเดียวครับว่ะแต่ว่าของผมเม็ดใหญ่
เอาตัวออกขึ้น <laughs> ติดต่อ
กูมานาตีเลย
ดี
อ๋อมันบัง
คือพยายามอย่าต่ำกว่า2 เมตรอย่าต่ำกว่า2 เมตร 50เอ้ยอย่าต่ำกว่า2 เมตร3ไอ้2 เมตรครึ่ง ถ้าต่ำกว่า2 เมตรครึ่งยังมิซู
ไม่เย็น อย่างมันบอล
บอประกันขาดอัตโนมัติ
อ๋อเซราตัสนะ
แน่ถ้าความยาวต่ำกว่า2 เมตรครึ่ง
อ๋อ
หรือว่า2 เมตรครึ่ง เขาใส่เขารับประกัน5 ปีเนอะ ปีที่3อุ้ยแอร์มีปัญหา
แมน
ประกันศูนย์
ว่า
เขาออกแบบมาให้มันได้
มาเห็นเอ้า
ท่อมันสั่นเกิน
ยาก
คุณติดตั้ง แล้วก็เดินไฟบางคน เขาให้เอาไฟ ไอ้ ไลน์นิวตันนี่เนาะ
เอออ๋อเอาไฟ
ถ้ามีสู้เขาตัวนี้บางคนประหยัดสายไฟเอาเขาไฟเย็นเลย
อ่า เออ
อันนั้นถ้ามีปัญหาปุ๊บประกันขาดอัตโนมัติอีก
อ่า มันก็จะมีจุดต่อ
มีสร้างบ้านเขาหลายคน
บางทีเห็นตรงนี้เฮ้ยไม่พอตรงนี้ใกล้จำตรงนี้ก็ได้เออมันได้แต่ว่ามัน เข่าพิทางเนาะ
คือ เขามีทาง
ไฟมันกระชากไงแต่มันมาต่อตรงนี้
แล้วก็เฮ้ยเป็นหยังค่อยห่อนคือบอสตาร์ทเทียวะ เพราะว่าไฟไม่ได้เขาค่อยห่อนเขาให้เขาค่อยห่อน
อืม
แล้วถึงเราค่อยห่อนจะเป็นตัวจับอุณหภูมิ
อ๋อไป
สั่งการนี่ตัวไหนทำงาน
พออากาศข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในมันก็ไม่ค่อยทำงานอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของมัน โอ้ยาวจริงว่ะ โอ้ยาวจริง
แกงลูกจับฝั่งสุด จับฝั่งจับ
ไม่เหยียบปากมันเข้า
อืมใช่ดีเนาะเห็นเนาะอันนี้เนาะ
ใช่
ขี้เมาแต่ว่า
เหรอ ปล่อยเขา
ขับรถตัดหน้ารถ
ไม่เป็นไรถือว่าบ้านหน้าบ้านกูมีกล้อง ใครมาก็ขอดูแต่กล้องบ้านกู ของอะไรหายก็ขอดูกล้องสาเทเตนัง
กูอยากติดอยู่หรอกแต่กูทำตัวไม่ดีกูกลัวเมียกูดูอย่างอื่น เอา
เดี๋ยวนี้มีทอรุ่นใหม่ออกมาบ่ทันได้ลองเขาเลย แต่มันก็ต้นทุนก็จะสูงหน่อย
อ่า
เป็นคล้ายๆท่อ ไอ้
เนี่ยสังเกตดูถ้ามันไม่ตรงถ้าวางตำแหน่งไม่ตรงหัวปั๊บมันจะหมุนไม่เข่าเลย
รถของน้ำ
คุมเกลียวไง
แล้วพอคมเกี่ยวปุ๊บฝืนเขานะ
ยัง
รั่วเลย
เป็นช่างที่ ยังไงไม่มีพิษนะยกให้ทั้งถาดเลย ไม่ยกให้เป็นตัวนะ
มึงหาเอาเองนะ
ก็เลยแต่แล้วจะใช่ตัวไหนล่ะกูจะรู้ไหมเนี่ย
ว่ากูจ้างไม่ใช่อย่างนี้ค่ะแต่ว่าน่ะ ขนลงกับขนขึ้น
กันเหงาเจ้ากันเหงา
แค่นี้ก็
เจ้ากันเหงา
ต้องหยังหลายเลย
นะ
ตอนมาแล้ว
โอ้หนักหนักขั้น้
โอ แม่ก็ลูกเลยเลย
แม่งโคตรหนักเลย
ใหญ่นะครับ
ไม่เอาหรอกพี่มันจืด
เย็น แม่มันจืด
ใช่พี่
มาเลย
แค่ดูตอนเขาร้านอาหารสิ
มันเอาไฟจาก
เครื่องกัน4,000 เนี่ย
อ๋อไฟ
ข้างใน
อันนี้ ดึงไฟ รุ่นถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะ คอยร้อนจะรับสัญญาณจากคอยเย็น
ไฟเข้าตรงนี้ อ๋อ
ตัวนี้จะรับ
ตัวนี้มันเอาไฟจากตัวบนออกมาปล่อยมา
อันนี้จะรับสัญญาณ
ใช้ดีเลย์ทิก
ไอ้คำสั่งมาจากคอยเย็นแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะรับสัญญาณจากคอยร้อนไปคอยเย็น
แต่ครีมนั่นไม่ต้องซื้อเด้อ ครีมที่ว่าตัวละ100 กว่าบาท125นะ
อันนี้ประสงค์
นี่ไงวะ
ที่ว่าบิดเกลียวบิดซ้ายบิดขวากูลองซื้อแล้ว
อ๋อ
ใช้ไม่ได้จริง
ใช้ไม่ได้จริงแต่ว่าแม่งปอกมะม่วงดีกะ ไอ้ตรงด้านข้างอะ
เออ
คม
โค้งเลย
กูสุดท้ายเอาไว้เหลาดินสอให้ลูก100 กว่าบาท125แต่แม่งทำรีวิวดีมากเลยแบบบิดสายพันเกลียวหนีบสายตัดสายเบอร์ได้มานี่ขาดพุทขาดพุทเหรอ
น่าใช่
บ่รวมกันก็ขายไม่ได้นะ
อย่างนี้แหละคลิปกับปุ๊บตัดหนีบดึงพวกกูลองแล้วไม่ออก
ไม่ได้
ไม่ออก
แหกตา
ลองดูตัวนี้ก่อน ว่ะแรงอยู่ว่ะดูจากลมออกมาแล้ว ถ้ามันติดตรงนี้เนี่ยมันเอียงได้ไม่เท่าไหร่เนาะ
อืม
ยังขนาดไส้ก็ต่างกันแล้วเว้ย เดี๋ยวรอสักครู่ละ
รอแป๊บ
โคตรแรงเนาะ แม่งใบใหญ่เว้ย ใบใหญ่ครับ
มันก็ใหญ่เลย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
หนาว
หนาว น้องกดเนี้ยครับ
แล้วคือลองเที่ยว
ไม่นี่ขนาดตรงๆแล้วเนี่ยใช่ไหมถ้าลองสั่งเนี่ยโอ้โห ตีกำแพง
งานเข่าเลย เสียงก็ไปเย็น
ใช่ เรียบร้อยครับ Haier นะครับผม นี่เป็นรีโมทนะครับ แต่ลมมันแรงกว่าว่ะ
นะ
ลมมันแรงกว่า แรงกว่าของ
อ๋อเทียบจากไอ้นั่นก็ได้เพราะว่ามอเตอร์ตัวใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่กว่า
24,000นะเว้ย
อ๋ออันนั้นมันแค่ 18,000 เนาะ
18,000
18,000
รอบพัดลมกระตังอยู่แล้ว ก็คือ
แต่ว่าเสียงอาจจะดังขึ้นมานิดหน่อย
อืม
ธรรมดาละ
ลองปรับแค่เบอร์นี่เหรอ
ตั้งเรียบร้อยนะครับห้องนี้ครับ2ตัวนะครับเพราะว่าชุดก่อนติดไปตัวเล็กมันความเย็นมันช้านะครับผมก็เลยติดเพิ่มอีก สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเครื่อง